วันหนึ่งพระบรมศาสดา ทรงปรารภหญิงสหายของนางวิสาขา ในนครสาวัตถีนะ มีกุลบุตรอยู่ชุดหนึ่งห้าร้อยคน เห็นคุณงามความดีของเธอนะ แล้วก็ กลับมาดูที่บ้าน เห็นภรรยาของตน โอ้ไม่ได้เศษเสี้ยวธุลีของนางวิสาขา จะไปอบรมสั่งสอน ก็ไม่ค่อยจะฟังเพราะตัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็อยากฝากให้นางวิสาขานี่คอยดูแล นี่ก่อนฝากก็มาหารือกันในหมู่ห้าร้อยคนเออนี่เราถ้าฝาก แม่บ้านของเรานะไปอยู่ใกล้ๆนางวิสาขา คงยังนิสัยดีขึ้นอีกเยอะทีเดียว เผื่อว่าอยู่ใกล้ชิดนางวิสาขา จะได้ซึมซับเอาความดีของนางมามากก็เลยมาฝากนาง ส่วนภรรยาก็ดีใจว่าจะได้ออกจากบ้านง่าย เดินตามนางวิสาขาเนี่ยไปที่วิหารไปที่สวนบ้าง ต่อมาในเมืองสาวัตถีมีการประกาศว่า จะมี วันเมาแห่งชาติตลอดเจ็ดวัน ดูขณะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นั่นนะไอ้ของอย่างนี้มันยังไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย แม้ถ้าเกิดทันก็คงได้เทได้ทุบได้เผาเลย มันไม่ทัน มีมโหรสพ จัดการดื่มสุราเมรัยตลอดเจ็ดวัน เมาแห่งชาติแห่งเมืองสาวัตถี แม่บ้านก็จัดเตรียมสุราเพื่อสามีของตนเพราะก็ถือเป็นธรรมเนียมเห็นไหม ทำผิดเป็นถูกจนเป็นปกติ แล้วก็ไม่รู้ว่ากำลังผิดปกติ ทีนี้จะรู้ว่าอะไรผิดปกติต้องดูว่าอะไรเป็นปกติ ปกติคนต้องมีสีหน้า ไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยนี่ทราบปกติซะก่อนผิดจากนี้ก็ผิดปกติ แต่ที่พอผิดปกติทำจนกระทั่ง โปรดก็ไม่โปรด ปรามก็ไม่ปรามปราบก็ไม่ปราบหรือปราบก็ไม่ค่อยจริงจัง มันก็จะต้องทำผิดให้มาเป็นถูกกัน แล้วก็ทำกันต่อๆมาก็เลยเป็นธรรมเนียม สืบเนื่องกันมา เราสามีของหญิงเรานั้นก็เที่ยวเล่นดื่มสุราเมากันตลอดเจ็ดวันแต่ก็อยากให้ภรรยาดี เห็นไหมไอ้ตัวเองนะเมา อบรมภรรยาแม่บ้านไม่ได้เพราะตัวไม่มีคุณธรรม ก็ต้องเอาฝากนางเอามาไว้ แต่พอถึงวันที่แปดต่างก็แยกย้ายไปทำงาน ทั้งนั้นที่ยังเมาค้างกันอยู่เนี่ย ทีนี้มาถึงแม่บ้านสิ ก็มาหารือกันว่าเออนี่ เออสุราเมรัยที่พ่อบ้านเขาดื่มยังเหลืออยู่เนี่ยเออเรามาดื่มมันดีกว่าจะไปเททิ้งก็เสียดาย ก็หาอุบายไปหานางวิสาขาแล้วกล่าวว่า วิสาขา พวกเราอยากชมสวน ช่วยพาเราไปหน่อยเถิด ก็คือหาบรรยากาศในการดื่มสุรา แต่อ้างนางวิสาขาจะได้ออกจากบ้านไปได้ นางวิสาขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็บอกว่าไปก็ได้ แต่ขอให้เราได้สะสางงานที่เราค้างอยู่ก่อน เราทำงานเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกัน พอทำงานเสร็จหลังจากนั้นนางวิสาขาก็ไม่อยากจะขัดใจใคร ไม่ขัดคอคนไม่สนจมูกม้า สนจมูกม้าเดี๋ยวม้ามันดีดนะมันเจ็บ ขัดคอคนนี่เดี๋ยวเขาก็หงุดหงิดขึ้นมา เธอเลยพาหญิงเหล่านั้นไปชมสวน แต่คิดกันคนละอย่าง เธอต้องการให้ relax and alert เพื่อใจสบายกุศลธรรมอาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าหญิงเหล่านั้นแอบแอบแอบซ่อนสุรามาอย่างมิดชิด หาบรรยากาศ ที่มันโรแมนติกหน่อย ไปอบายง่ายหน่อย แล้วก็พอนางวิสาขาไม่เห็นก็แอบเอาสุรามาดื่ม ดื่มแล้วก็เมา เมาไม้กันมากทีเดียว วิสาขา พอเห็นเขาก็โอ้ ทำไมเนี่ย พวกนี้ถึงเป็นอย่างนี้นะ ทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรเลยเหล้าเนี่ยไม่ควรจะดื่ม ทำให้ขาดสติ เดี๋ยวเนี่ย คนทั้งหลายก็จะติเตียนได้ว่าสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดื่มสุราแล้วก็ทำอาการนั้นไม่สมควร เธอคิดไปถึงนู่นคิดการไกล จึงมาเตือนพวกนี้ว่าพวกเธอทำสิ่งไม่ดีนะ พลอยทำให้เสียมาถึงฉันด้วย ถ้าสามีของเธอรู้นะสามีของเธอจะโกรธนะ แล้วเธอจะทำอย่างไร อ๋อไม่ต้องห่วงเราได้เตรียมแผนการไปแล้วอันนี้ถือเป็นปฏิบัติการลับ แผนการคือเรากลับไปแล้วเราจะแกล้งป่วย แล้วดื่มสุราหน้าแดงๆนี่ มันแนบเนียนดี เพราะว่าเวลาเราบอกสามีว่าอาการไข้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความร้อนกำลังเกิดขึ้นในร่างกายว่าหน้าจึงแดง นี่เธอได้กล่าวกับนางวิสาขา นี่เธอ จะไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวเธอก็จะรู้เองว่า เธอจะเจออะไร นางวิสาขาบอกเลยว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเจออะไร บอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวิสาขาไม่ต้องห่วงพูดกำลังออแอลิ้นไก่สั้นทีเดียวไม่ต้องห่วง ว่าแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน เมื่อไปถึงเรือก็ทำตามแผนที่ได้ตกลงเอาไว้คือทำเป็นป่วย หน้าแดง แต่สิ่งนี้เลยจะไปปิดบังพ่อบ้านเพราะพ่อบ้านมือแชมป์อยู่แล้ว เพิ่งดื่มมาหยกๆแค่เจ็ดวัน นี่วันที่แปด ยังไม่ทันส่าง รู้เห็นหน้าก็รู้ได้กลิ่นก็รู้คนป่วยกลิ่นอย่างนี้ไม่มี ป่วยอะไรในกลิ่นออกมาแอลกอฮอล์ นี่เห็นไหม ลุยเลย นี่เธอคงไปแอบดื่มสุรามาแล้วนี่ชี้หน้าเลยนะ รู้หรือเปล่า เธอต้อง no alcohol for better life แล้วก็เป็นอย่างที่วิสาขาว่าคือ เจอสภาพอย่างนี้ จากพ่อบ้าน นี่ ตีไปตีไปเนี่ย สอนไปด้วย no alcohol for better life จำไว้ นี่เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ต่อมามีอีกอีกรอบหนึ่ง ดื่มไปรอบแรกเจ็ดวัน มามีอีกคราวจัดขึ้นมาอีกพ่อบ้านลุยก่อน แบบเดิม แม่บ้านนี่เอามั่ง เพราะว่า เออเมื่อพ่อบ้านดื่มได้เราก็ดื่มได้ ก็เลยไปชวนนางวิสาขาอีกแบบเดิมมาแหละ แต่คราวนี้ ฉันไม่ไปกับเธอแล้วแหละเธอเนี่ยทำให้ฉันเสียหายในคราวที่แล้วเนี่ย พวกนั้นก็บอกว่าโอ้รับรองคราวนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกเด็ดขาด เอางี้ก็แล้วกันไม่ไม่พาเราไปชมสวนพาเราไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วิหารได้ไหม เธอไปวิหารเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นะ ถ้าแน่แล้วก็เธอ ต้องทำให้มันถูกต้องนะ ไม่เหมือนกับไปเที่ยวชมสวนโดยแอบเอาสุราเข้าไปดื่ม ถ้าเธอรับปากเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไอ้คนที่มัน มันมีเชื้อพวกนี้เนี่ย ก็แอบเอาสุราใส่ไว้ในพาน แล้วก็เอาผ้าผืนใหญ่คลุมปิดบังสุรา ทำเป็นว่าในนั้นมีภัตตาหารมีไทยธรรม ที่จะไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ วิสาขาเนี่ย เมื่อทุกคนรับปากเธอก็เชื่อแล้วก็ให้โอกาสครับ แล้วก็พาไปวัดพระเชตวัน ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้นะว่าพวกนี้เป็นอย่างไร แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้โอกาสไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้รับฟังธรรม แล้วก็เชื่อมั่นว่า เมื่อฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จะหักดิบได้เลิกได้ อย่างว่าจริงๆพวกมีเชื้อนี่แม้เข้าไปสู่วิหารแล้ว ยังแอบนำสุราเข้ามาดื่มจนเมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวัดเนี่ย ควรจะห้ามญาติโยม เอาเหล้าหรือบุหรี่เข้ามาในเขตวัด บอกเขตปลอดสิ่งนี้แต่จะดื่มนู่นไปดื่มที่อื่นในสุสานนู่น หรือที่ไหนก็ไปดื่มซะตรงนั้น แต่วัดไม่ใช่นี่เป็นที่อยู่ของพระรัตนตรัย ไม่ใช่ที่ดื่มสุรา นี่ดื่มกันเมาแม้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าแดง เลือดฝาดขึ้นทีเดียว นางวิสาขาก็ทราบปะโถ อาการเมาเนี่ยจะไปปิดบังอะไรเธอ แต่เธอว่าเออก็ยังดีกว่าไปอยู่ในสวน อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรมแก่หญิงเหล่านั้นและก็จริงอย่างว่าได้กราบอาราธนา ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรม ทีนี้ไอ้คนเมาเวลาฟังธรรมมันเมาแล้วมันไม่ได้คิดว่าอยู่ต่อหน้าใครหรอก ก็หมดความละอายไปแล้ว น้ำเปลี่ยนนิสัยได้เปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้มีเทวดาตนหนึ่ง ถูกมารเข้าสิง ก็บังคับให้เทวดานี้มีความคิดว่า เราจะสิงร่างของผู้หญิงเหล่านี้ไอ้ที่ขี้เมาเนี่ยแล้วจะแสดงอาการประหลาดประหลาด ต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระสมณโคดม นี่ มาแล้ว สิงก็มาเป็นทอดๆ เข้าสิงบังคับเทวดาเทวดาที่ถูกสิงก็เข้ามาบังคับ เมานี่สิงง่าย เพราะปกติมันก็เหมือนโดนสิงอยู่แล้ว ทีนี้โดนอีกชั้นหนึ่ง เมื่อโดนสิงก็เลยปรบมือหัวเราะบ้างก็เริ่มร้องรำทำเพลง แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในธรรมจักขุ ของพระองค์ทั้งนั้น ท่านทราบหมดเลย พระองค์จึงได้เปล่งพระรัศมีจากพระองค์ท่านไปยังหญิงขี้เมาเหล่านั้น เปล่งสว่างไปเลย พวกนี้ก็ตกใจสุดขีดไม่เคย